สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ คู่สียอดนิยมนะครับสำหรับสีเทานะครับ โดยจะมีทั้งตัวเงาแล้วก็ตัวด้านนะครับ ซึ่งตัวด้านนะครับก็จะเป็นตัวสีล่าสุดที่เราเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกันนะครับ ฝั่งขวานะครับก็จะเป็นตัวของ Nardo grey นะครับ เป็นสีเทาแลมโบนะครับที่ยอดนิยมอีกสีหนึ่งนะครับ โดยสเปคนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่เมตรห้าสิบสองนะครับ ความยาวต่อม้วนอยู่ที่สิบแปดเมตรนะครับ เป็นแกะเกรดแรปรถนะครับ มี Air Flow ด้านหลังนะครับ แล้วก็เป็นกาว Remove นะครับ โดยสีของ Nardo grey นะครับ ก็อยู่ในของ Ai Ultimate เล่มนี้นะครับ เป็น color chart ที่มีสีค่อนข้างหลากหลายนะครับ อย่าง Nardo grey นะครับ ก็จะเป็น เป็นสีตัวนี้ครับ เนี่ยสองสีนี้นะครับ ก็เป็นสีเทาแลมโบนะครับ เป็นเทาเข้มนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเป็นที่นิยมนะครับ นี่นะครับ color chart นะครับ ของ Ai Ultimate Series นะครับ อีกหนึ่งโทนที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นตัวของ Super Matte นะครับ ก็ผิวจะเป็นกึ่งซาตินนิดนึงนะครับค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในเล่มนะครับ ก็ Nardo grey ก็จะมีสองโทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของเงานะครับ แล้วก็ตัวของ Super Matte นะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อ color chart ของ Ai Ultimate ไปได้นะครับ ก็จะเป็นเทาแลมโบที่ยอดนิยมนะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นเทาอ่อนด้านซ้ายมือนะครับ ตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า High Glossy Volcanic Grey นะครับ จะเป็นเทาอ่อนนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ สเปคเดียวกันนะครับ เมตรห้าหน้ากว้างเมตรห้าสิบสองนะครับ ความยาวต่อม้วนอยู่ที่สิบแปดเมตรนะครับ มี Air Flow นะครับ แล้วก็เป็นกาว Remove นะครับ เป็นเกรดและรถโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็มาคู่กับตัวของ Super Matte นะครับ Super Matte ก็นะครับ ก็จะเป็นผิวออกแนวซาตินนิดนึงนะครับ ผิวค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้ ก็สามารถสั่ง Color Chart ไปเป็นตัวเลือกให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ก็วันนี้เป็นสีเทาที่ยอดนิยมนะครับ ทั้งตัวเงาแล้วก็ตัว matte นะครับ โดยตัว matte นะครับก็จะเป็นตัวของ Super Matte นะครับ หากเพื่อนสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะสั่ง Color Chart ของ Ai Ultimate Series นะครับ ไปได้เช่นกันนะครับ เรามี Color Chart พร้อมจำหน่ายนะครับ สีค่อนข้างหลากหลายนะครับ พร้อมให้เลือกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอโนไดซ์นะครับ หรือเป็นพวกสีเงาเมทัลลิกพวกนี้นะครับ ในวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ